วันฮาโลวีน วันปล่อยฟรี เอ้ย วันปล่อยผี เอ้ย ถูกแล้วค่ะ เดือนตุลาคมธีมชุดปาร์ตี้ฮาโลวีนต้องมาแล้วค่ะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศการจัดงานฮาโลวีน เชื่อว่าหลายคนคงไม่พลาด ที่จะรีบเตรียมชุดแต่งตัวธีมชุดปาร์ตี้ฮาโลวีนหลอนให้สุดๆ แล้วหยุดที่สั่งซื้อเลยค่ะ F ชุดฮาโลวีนกันรัวๆเลยค่ะ แต่ระวังนะคะ เตรียมใส่ชุดไปหลอกคนอื่น คุณอาจจะพลาดท่าโดนหลอกก่อนนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าได้สั่งชุดผีช่วงฮาโลวีน แล้วก็ไม่ได้ชุด ได้แต่วิญญาณชุดไปใส่ค่ะ วันนี้ทันคนโกง by NBT Connext จะพามาเช็คและตรวจสอบให้แน่ใจก่อนทำการโอนเงิน เมื่อสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กันค่ะสำหรับใครที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ หรือจะสั่งชุดมาใส่ในช่วงฮาโลวีน ต้องระวังมิจฉาชีพ แฝงตัวมาทำทีขายชุดเสื้อผ้าสำหรับใส่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีน เมื่อเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินสั่งซื้อชุดไปแล้ว พ่อค้าแม่ค้าผีเนี่ยกลับหายตัวไป ทั้งบล็อก ทั้งไม่ตอบแชท ไม่ส่งของทำให้เหยื่อเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก วันนี้นะคะเรามีวิธีสังเกตง่ายๆค่ะ 1. ความน่าเชื่อถือของร้านค้า ต้องมีสัญลักษณ์เพจ Official หรือหน้าร้านชัดเจน มีเบอร์โทรศัพท์ หรือช่องทางติดต่อเพื่อแจ้งปัญหาค่ะ 2. สังเกตง่ายๆ ถ้าขายสินค้าถูกกว่าท้องตลาดมากเกินไป อาจบ่งบอกได้ถึงความไม่มีคุณภาพ หรือเป็นสินค้าปลอม สินค้าเลียนแบบ ควรเปรียบเทียบราคากับร้านอื่นด้วยนะคะ 3. รีวิวสินค้าแปลกๆ มิจฉาชีพจะใช้แอคหลุม หรือหน้าม้ามารีวิวคอมเมนต์ในเชิงบวก แต่มักจะเป็น pattern เดียวกัน หรือใช้ภาษาแปลกๆ เหมือนผ่านการใช้เว็บแปลภาษาต่างชาติ ให้เป็นภาษาไทย หรืออาจเป็นรีวิวที่ทางร้านทำขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ 4. ยิงโฆษณาในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะจนผิดสังเกต เป็นเพจที่สร้างมาเพื่อยิงโฆษณาอย่างเดียว ไม่มีเนื้อหาคอนเทนต์อื่นๆ 5. สังเกตว่าระบบการจ่ายชำระเงินสินค้า หากเป็นร้านที่มิจฉาชีพทำขึ้นมาจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของบุคคล ซึ่งจะใช้บัญชีม้าในการรับเงินนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะตำรวจสอบสวนกลาง ได้ฝากเตือนภัยพี่น้องประชาชนที่จะสั่งซื้อสินค้าในโลกออนไลน์ ให้ตรวจสอบผู้ขายให้แน่ใจก่อนทำการโอนเงินนะคะ โดยสามารถนำชื่อบัญชีที่เราจะโอนเงินไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ฉลาดโอน .com เพื่อตรวจสอบประวัติการโกงก่อนที่จะโอนเงินได้ค่ะ หากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ ไม่ต้องตกใจหรือกังวลใจนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้สามารถเข้าไปยื่นฟ้องด้วยตัวเองได้ที่เว็บไซต์ศาลยุติธรรม แล้วเข้าไปที่ระบบยื่นฟ้อง e-filing ค่ะทำง่ายด้วยตนเองไม่ต้องเดินทางไปศาลไม่ต้องมีทนายความสำคัญที่สุดคือไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ เอ๊ะก่อนเชื่อ คิดก่อนโอนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ถ้าชอบใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทันคนโกง by NBT Connext แล้วพบกันใหม่ค่ะ